สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้จะมาสอนวิธีการกำจัดนะครับกิ่งไผ่กิ่งไม้เศษไม้ต่างๆนะครับอันดับแรกเลยนะครับเอ่อเราตัดนะครับเราตัดมาแล้วเรามากองไว้แบบนี้จนเขาแห้งนะครับอ่าจนเขาแห้งทีนี้เราจะทำอย่างไรนะครับกำจัดได้นะครับมันรกมากเลยนะครับเห็นไหมฮะเห็นไหมครับวิธีการก็คือเนี่ยครับ นะครับเราขุดหลุมก่อนนะครับขุดหลุมพอให้ให้เป็นแอ่งลงไปแล้วเราก็เตรียมน้ำไว้เลยนะครับจำไว้เลยนะครับว่าถ้าจุดไฟเนี่ยจะต้องมีน้ำอยู่ใกล้เตรียมน้ำไว้เลยนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ทำทานน้ำมาให้น้ำเขาไหลลงไปในหลุมนะครับเสร็จแล้วเราก็เอาไม้วางข้างบนวางข้างบนนะครับพอวางข้างบนเสร็จนะครับเราก็หาสังกะสีเก่าๆนะครับมาปิดไว้แล้วก็จุดไฟ นะครับเมื่อเขาลุกนะครับเขาจะกลายเป็นเป็นถ่านนะครับอยู่ข้างล่างนะครับโอเคนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ นะครับก็เริ่มเบาลงแล้วแล้วก็พวกนี้นะครับมันจะแบบรกๆมากนะครับเห็นไหมเราก็มีตัวนี้ตัวช่วยนะครับตัดซะก่อน ตัดให้เป็นชิ้นเล็กๆนะครับ เนี่ยตัดให้เป็นชิ้นเล็กๆจะได้เผาง่ายนะครับเนี่ยฮะ เสร็จแล้วเราก็ใส่ นะครับอย่าลืมเอาสังกะสีคลุมนะครับเพราะว่าไฟเขาจะได้อยู่ในสังกะสีนะครับเขาจะได้ไม่ไปไหนนะครับเรามาดูกันนะฮะ นะฮะเห็นไหมฮะ เปลวไฟเปลวไฟเขาจะลุกอยู่ในสังกะสีนะครับเขาจะไม่ไม่ทะลุทะลวงไปไหนนะครับนะครับฉะนั้นเราก็ เอ่อปลอดภัยนะครับที่สำคัญนะครับเตรียมน้ำไว้ใกล้นะครับเตรียมน้ำไว้ใกล้เลยถ้าลามถ้าอะไรก็เรียบร้อยเลยนะครับรีบลดทันทีเห็นนะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน นะฮะเพียงแค่นี้เราก็ได้ถ่านไม้นะครับไว้บำรุงต้นไม้แล้วนะครับนี่ฮะเป็นถ่านจริงๆนะครับเนี่ยนะครับสบายๆแล้วก็กองไม้ที่อยู่เมื่อกี้ก็รกๆก็หายไปนะครับเราก็ตัดอย่างเงี้ยครับเวลาเขารกเราก็ตัดตัดตัดกองไว้แล้วก็มาเผาแบบนี้โอเคนะครับ